มือชา ปวดมือ เป็นภาวะที่พบบ่อยในทางคลินิกกระดูกและข้อ เรามักจะวินิจฉัยจากสาเหตุที่พบได้บ่อยๆ นั่นก็คือภาวะผังผืดกดทับเส้นประสาทบริเวณข้อมือ หรือที่เรารู้จักกันว่า Carpal Tunnel Syndrome ภาวะผังผืดกดทับเส้นประสาทบริเวณข้อมือ หรือที่เรารู้จักกันว่า Carpal Tunnel Syndrome มักจะถูกกดเส้นประสาทที่ชื่อว่า Median Nerve ซึ่ง Carpal Tunnel Syndrome นั้นเป็นโรคที่พบได้บ่อยที่สุดในกลุ่ม Compressive Neuropathy พบได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเวลาผู้ป่วยมาพบเราจะมาด้วยอาการอะไรล่ะ ก็คืออาจจะมาด้วยอาการปวดเป็น Neuropathic Pain หรือจะมาด้วยอาการชาตาม Median Nerve Distribution นั่นก็คือโป้งชี้นางหรือว่าครึ่งหนึ่งหรืออาจจะมาด้วยอาการทั้งสองอย่างเลยนะครับ สำหรับภาวะนี้อุบัติการเจอบ่อยไหม ส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในประชากรทั่วไป หรือจะพบได้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบหก ต่อประชากร หนึ่งแสน คนต่อปี โรคนี้มักพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชาย ส่วนใหญ่อายุที่เจอบ่อยๆนั้น เราคิดว่าอายุกันเท่าไหร่ อ่ะแน่นอนครับ ก็จะพบในวัยที่ค่อนข้างเลยวัยกลางคนไปจนถึงวัยสูงอายุ นั่นก็คือ สี่สิบถึงหกสิบ ปี แต่อย่างไรก็ตาม สามารถพบในกลุ่มประชากรที่มีอายุน้อย และก็อายุเยอะกว่านี้ได้ นั่นก็คือ range ที่พบได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงแปดสิบเจ็ด ปีครับ สำหรับหัวข้อที่จะเรียนในวันนี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง Anatomy ของตัว Carpal Tunnel สอง Pathophysiology ของการเกิดโรค Carpal Tunnel Syndrome สาม การวินิจฉัยภาวะโรค Carpal Tunnel Syndrome สี่ การ Investigation และสุดท้ายข้อที่ ห้า นั่นก็คือการรักษาภาวะ Carpal Tunnel Syndrome ครับ ทีนี้เราตามไปดูทีละแต่ละหัวข้อเลย Anatomy of Carpal Tunnel Carpal Tunnel ก็เหมือนอุโมงค์ที่อยู่บริเวณของตัวข้อมือ ซึ่งนักศึกษาจำเป็นจะต้องรู้ boundary หรือขอบเขตของตัว Carpal Tunnel แบ่งออกได้เป็น สี่ ขอบเขตด้วยกัน บริเวณด้าน dorsal จะประกอบด้วยตัว carpal bone ที่มา articulation กัน ส่วนทางด้าน medial นั้นจะเป็นในส่วนของ scaphoid แล้วก็ trapezial ridge ส่วนฝั่งด้าน lateral นั้นจะเป็นส่วนของ pisiform แล้วก็ hook of hamate ด้าน volar ที่สุดหรือด้านใต้ที่สุดเนี่ยจะเป็น flexor retinaculum ในช่องช่องนี้นักศึกษาลองจินตนาการนะครับ มันจะมีตัวของโครงสร้างต่างๆของร่างกายวิ่งผ่าน นั่นก็คือพวกเส้นเอ็นแล้วก็เส้นประสาท เส้นเอ็นนั้นจะประกอบไปด้วย เอฟ ดี พี และ เอฟ ดี เอส ซึ่งก็คือ flexor digitorum profundus และ flexor digitorum superficialis รวมไปถึง เอฟ พี แอล flexor pollicis longus และตัวของ median nerve นั้นจะวิ่งอยู่ volar ที่สุดต่อตัว structure ของตัว flexor tendon นี้ สำหรับหัวข้อถัดไปนะครับ เราจะมาเรียนเรื่อง Pathophysiology of Carpal Tunnel Syndrome นะครับ หัวข้อนี้มีความสำคัญมาก นักศึกษาจะต้องเรียนรู้นะครับ เพราะจะใช้อธิบายอาการของคนไข้ในแต่ละ stage ได้นะครับ เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนไข้ Carpal Tunnel Syndrome เหมือนกัน วินิจฉัยเหมือนกัน แต่ความ severity ของโรคนี้จึงแตกต่างกัน บางคนเป็นแค่ชาเป็นเป็นเป็นหายหายไม่ได้มีอ่อนแรง บางคนชาตลอดเวลา บางคนเริ่มมีอ่อนแรงร่วมด้วยมีกล้ามเนื้อฝ่อร่วมด้วย ซึ่งพวกนี้ขึ้นอยู่กับลักษณะ histologic change ของตัว median nerve ที่ถูกกดทับ ทีนี้เรามาดู staging ของมันนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง โดยองค์ประกอบหลักๆเนี่ยจะประกอบด้วย ห้า ส่วนนะครับ ก็คือ หนึ่ง breakdown blood nerve barrier โดยภาวะนี้จะเพิ่งถูกกดน้อย อาการยังเป็นไม่ค่อยมาก ส่วนใหญ่ผู้ป่วยยังไม่ได้มาเจอเรานะครับ อันที่ สอง เป็นในส่วนของ endoneurium thickening ตอนนี้อาการจะเริ่มเป็นมากขึ้นและเริ่มมีชาเป็นเป็นหายหายแต่ไม่ได้เป็นตลอดเวลานะครับ พวกนี้เนี่ยคนไข้จะเริ่มมาเจอเราละ การตรวจร่างกายพวก provocative test ซึ่งจะกล่าวหลังจากนี้เนี่ยอย่างที่น้องอาจจะรู้จักกันมาบางคนแล้วพวก modified Phalen test Tinel sign หรือว่า Durkan test เนี่ยอาจจะ positive ได้ใน stage นี้เป็นต้นไป stage ที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของ perineural thickening นะครับ ตัว perineural thickening เนี่ยอาการคนไข้จะเป็นมากขึ้น จะบอกว่าชาตลอดเวลา แต่ว่ายังไม่ได้มีภาวะอ่อนแรงอะไรนะครับ อันที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องของ localized fiber demyelination และสุดท้ายเนี่ย stage ที่ ห้า คือรุนแรงสุดก็คือ axonal degeneration โดยภาวะนี้คนไข้จะมาด้วยเรื่องของ severe state ของตัว carpal tunnel syndrome ตรวจร่างกายเราอาจจะเจอเรื่องของ thenar atrophy หรือว่ามี thumb abduction เนี่ยไม่ได้เกรด ห้า เหมือนเดิมแล้วตรวจแล้วเหลือเกรด สี่ หรือว่าเกรด สาม รวมถึงการตรวจ sensory change ในส่วนของ two point discrimination ตรงนี้ก็จะพบว่ามันมีความผิดปกติครับ ในภาวะปกติถ้าเกิด position ของ wrist อยู่ในท่า neutral position ความดันในช่องข้อมือจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งในภาวะนี้เลือดยังไปเลี้ยงเส้นประสาทได้ปกติอยู่ มีการทำการศึกษาว่าหากความดันในช่องข้อมือเพิ่มมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิเมตรประหลอด จะทำให้เส้นเลือดไปเลี้ยงเส้นประสาทบริเวณข้อมือลดน้อยลง มีคำถามนะครับ นักศึกษารู้หรือไม่ว่าในท่าที่เราทำ wrist extension เช่น การคลิกเมาส์ที่อยู่ในท่า slightly wrist extension ความดันในช่องข้อมือจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่ เฉลยนะครับ อยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรประหลอด และท่าที่ทำให้ความดันในช่องข้อมือเพิ่มสูงที่สุดก็คือ wrist extension มากกว่า สี่สิบ องศา ความดันในช่องข้อมือจะเพิ่มขึ้นไปถึง หกสิบสาม มิลลิเมตรประหลอด ดังนั้นประเด็นตรงนี้จึงมีความสำคัญในการ advise คนไข้นะครับ ในการให้มี lifestyle modification ต้องดูอาชีพคนไข้ ต้องดูลักษณะการทำงานของคนไข้ว่าเขามีการกระดกข้อมือมากน้อยเพียงไหน ซึ่งจะมีผลต่อการเลือกวิธีการรักษาในอนาคตถัดไปครับ สำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิด Carpal Tunnel Syndrome นั้นอาจจะแบ่งหลักๆได้เป็น สี่ อย่าง ก็คือ หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของโครงสร้างที่มีขนาดของตัว Carpal Tunnel เล็กตั้งแต่เกิดตั้งแต่กำเนิดอย่างเช่นในคนที่ข้อมือเล็ก เมื่อเทียบกับคนข้อมือใหญ่ก็จะมีภาวะที่เกิด Carpal Tunnel ได้ง่ายกว่า อันที่สองเป็นเกิดหลังจากมีสาเหตุจาก post traumatic หรือว่า post infection พวกนี้จะเกิดจากพวกเช่น distal end radius fracture แล้วมี malunion กระดูกติดผิดรูปบริเวณข้อมือ อันนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิด carpal tunnel syndrome ได้ ภาวะที่สามเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ medical condition เช่นเรื่อง rheumatoid disease เรื่อง diabetic mellitus หรือ ดี เอ็ม หรือว่ากระทั่งเรื่องของ hypothyroidism และสุดท้ายข้อที่สี่ นั่นก็คือเป็นอาชีพหรือว่ากิจวัตรประจำวันที่เขาต้องเป็น repetitive hand movement ที่ต้องมีการ wrist extension wrist flexion อยู่ตลอดนะครับ อย่างเช่นพวกนักขุดเจาะหรือว่าพวกทำก่อสร้างอาชีพเหล่านี้อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดภาวะ carpal tunnel syndrome ได้นะครับ หัวข้อถัดมาเราจะมาเรียนรู้เรื่อง how to diagnose patients with carpal tunnel syndrome นะครับ ก่อนอื่นนักศึกษาจะต้องรู้ว่าตัว carpal tunnel syndrome เนี่ยแบ่งออกเป็น สาม ระยะด้วยกัน ระยะที่ หนึ่ง อาการยังเป็นไม่เยอะ ส่วนใหญ่ประวัติคนไข้จะมาด้วยเรื่องของว่ารู้สึกชาบริเวณเฉพาะปลายนิ้ว แต่ตรงฝ่ามือเนี่ยยังไม่มีอาการชา อาการชาไม่ได้เป็นตลอดเวลา แต่จะเป็นมากช่วงอากาศเย็น ช่วงกลางคืน หรือว่าตื่นนอนตอนเช้า แล้วคนไข้จะบอกว่าทำอย่างไรให้มันดีขึ้นสะบัดมือครับสะบัดมือจะรู้สึกดีขึ้น พวกนี้เนี่ยจะจะยังไม่มีอาการเรื่องของอาการอ่อนแรงบริเวณของการหยิบจับของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้จะเป็นแค่ stage ที่หนึ่ง stage ที่สอง อาการจะเริ่มเป็นมากขึ้น เริ่มมีอาการชาเป็นมากขึ้น อาจจะเริ่มชาลามลงมาถึงบริเวณของโคนนิ้วมือ อาการเป็นตลอดทั้งวัน ประวัติตรงนี้อาจจะมีเพิ่มเติมตรงที่ว่าคนไข้ จะเริ่มมีอาการรู้สึกหยิบจับของแล้วของหล่นง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่ากล้ามเนื้อตรงฝ่ามือเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกฝ่อลงนะครับ แล้วก็ stage สุดท้ายเนี่ย stage ที่ สาม คือ stage severe อันเนี้ยเป็นมากขึ้นแล้ว ใน stage นี้คนไข้จะมาด้วยเรื่องของกล้ามเนื้อบริเวณฝ่ามือฟีบ และชามาถึงบริเวณของฝ่ามือรวมถึงบางครั้งบริเวณปลายนิ้วมือเนี่ยไม่มีความรู้สึกละ อันนี้ก็จะเป็นมากขึ้นสำหรับการซักประวัติอย่างอื่นที่นักศึกษาจะต้องระวังเสมอก็คือ ต้องซักประวัติว่าคนไข้ไม่ได้มีพวก neck pain หรือว่า radiate pain จากบริเวณ neck มาที่บริเวณ hand นะครับ เพราะไอเรื่องของ ซี เอส อาร์ เนี่ยจะต้องอยู่ในส่วนของ differential diagnosis เสมอกับตัวของ carpal tunnel syndrome ทีนี้เรามาดูกันว่าการตรวจร่างกายภาวะ carpal tunnel syndrome เนี่ยเราควรจะตรวจอะไรบ้าง การตรวจร่างกายทางออร์โธปิดิกอย่างที่เราทราบกันก็คือดูคลำขยับแล้วก็วัดนะครับ อันแรกก็คือเรื่องของดู ดูก็คือเอาฝ่ามือคนไข้มาดูทั้งสองข้าง ดูว่ามีตัวของ thenar atrophy หรือเปล่านะครับ อันที่สองเนี่ยเป็นส่วนของคลำคลำหาจุดกดเจ็บ พวกนี้อาจจะ ไม่ได้มี typical จุดกดเจ็บที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ขยับก็คือ range of motion active กับ passive range of motion คนไข้ส่วนใหญ่มักจะไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็น full range of motion ยกเว้นมี associate syndrome ต่างๆ พวก arthritis change หรือว่าพวก malunion อันนี้ก็จะตรวจพบว่าคนไข้มีภาวะ limit range of motion ได้ สุดท้ายตัวที่อยากจะเน้นในบทเรียนนี้ก็คือ provocative test หรือว่าพวก specific test นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า provocative test ของตัว carpal tunnel syndrome มีอะไรบ้างนะครับ เพิ่งหลับกันนะครับ จริงๆแล้วตัว provocative test ของตัว carpal tunnel syndrome หลักๆ ที่จะสอนในวันนี้นะครับ ประกอบไปด้วย หนึ่ง Phalen test สอง Modified Phalen test สาม Tinel sign แล้วก็ สี่ Durkan compression test คำถามนะครับ Phalen test และ Modified Phalen test มีความแตกต่างกันอย่างไรครับ เฉลยนะครับ ตัว Phalen test เนี่ยคือจะอยู่ในท่า elbow เนี่ยวางอยู่ที่บริเวณโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นก็คือ flex wrist อ่าแต่ถ้า modify Phalen test อย่างในคลิปวิดีโอนะครับ ข้อศอกเนี่ยไม่ต้องวางที่โต๊ะนะครับ เอา wrist flexion ประสานเข้าหากันได้เลยนักศึกษาสามารถใช้ test ไหนก็ได้นะครับ ทั้งสอง test ถัดมา Tinel sign Tinel sign ตรวจอย่างไรล่ะ เราไปดูกันในคลิปวิดีโอนะครับ Phalen Test ตรวจโดยให้ผู้ป่วยตั้งข้อศอกไว้บนโต๊ะร่วมกับ Flexion Wrist โดยอาศัย gravity ผู้ป่วยจะมีอาการปวดหรือว่าชาตาม Median Nerve Distribution การตรวจร่างกายนี้ให้รอระยะเวลาประมาณ หนึ่ง นาที หากผู้ป่วยแสดงอาการขึ้นมาภายใน หนึ่ง นาที ถือว่า Phalen Test Positive Modified Phalen Test จะเป็นการปรับเปลี่ยนจากท่า Phalen Test โดยดั้งเดิม โดยให้ผู้ป่วยทำการ flexion wrist เข้าหากันทั้งสองข้าง โดยระยะเวลาการตรวจนั้นตรวจเป็นใน หนึ่ง นาทีเหมือนกัน โดยหากผู้ป่วยแสดงอาการปวดหรือว่าชาตาม Median Nerve Distribution ภายใน หนึ่ง นาที ถือว่า Test Positive Tinel Sign คือการเคาะบริเวณของเส้นประสาท Median Nerve โดยที่ตำแหน่งที่เคาะบริเวณนั้นคือ Distal Wrist Crease โดยเคาะบริเวณดังกล่าวผู้ป่วยจะมีอาการเสียวแป๊บไปตามบริเวณของ Median Nerve Distribution อย่างไรก็ตามการรู้ Surface Anatomy ก็จะทำให้ช่วยการตรวจมีความแม่นยำมากขึ้น โดยนักศึกษาอาจจะให้ผู้ป่วยเกร็งบริเวณของข้อมือ โดยเส้นที่นูนขึ้นมาจะมีทั้งหมด สอง เส้น เส้นที่อยู่บริเวณของ radial กว่าก็คือ flexor carpi radialis ส่วนเส้นที่อยู่ด้านในกว่านั้นก็คือ palmaris longus โดยที่ median nerve จะวิ่งผ่านระหว่าง สอง เส้นนี้ ดังนั้นตำแหน่งที่นักศึกษาทำการตรวจร่างกายคือบริเวณระหว่าง สอง เส้นนี้ของ distal wrist crease โดยทำการเคาะครับ และ test สุดท้ายนะครับ Durkan Compression Test test นี้นะครับ ถือว่าเป็น test ที่มี sensitivity และ specificity ที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกับ test ก่อนหน้านี้ นักศึกษาลองไป Durkan Pressure Test ผู้ตรวจกด Median Nerve ที่บริเวณของข้อมือด้วยความแรงคงที่ หากผู้ป่วยมีอาการปวดขึ้นมา หรือมีอาการชาตาม Median Nerve Distribution ภายใน หนึ่ง นาที ถือว่าผลตรวจนั้น positive อย่างไรก็ตามนะครับ นักศึกษาควรจะตรวจร่างกายที่เราวินิจฉัยแยกโรคไว้ด้วย นั่นก็คือตัว cervical spondylotic radiculopathy หรือ ซี เอส อาร์ ซึ่งเป็นภาวะที่คนไข้อาจจะมาด้วยเรื่องการปวดหรือชาบริเวณมือได้เช่นกัน โดยอย่าลืมตรวจ provocative test ของตัว ซี เอส อาร์ นะครับ อย่างเช่นพวก Spurling test หรือ axial compression test บริเวณของคอ สุดท้ายการตรวจหลาย ๆ test ร่วมกันหาก test positive หลาย ๆ test จะเพิ่ม likelihood ratio ในการวินิจฉัยภาวะ carpal tunnel syndrome ที่มากยิ่งขึ้น สำหรับหัวข้อถัดมาเรื่อง investigation of carpal tunnel syndrome นะครับ จริงๆแล้วเราไม่ได้นิยมส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการพวกเอ็กซเรย์พวก ซี ที สแกน หรือว่าอัลตราซาวด์รวมถึง เอ็ม อาร์ ไอ อย่างอะไรเพิ่มเติมนะครับ เนื่องจากว่าภาวะนี้นั้นเป็นภาวะ clinical diagnosis ก็เพียงพอแล้ว แต่การที่จะส่งตรวจ imaging study นั้น พวกนั้นในกรณีที่เราสงสัยว่าคนไข้มีสาเหตุที่ทำให้เกิด carpal tunnel syndrome ร่วมด้วย อย่างเช่นเราสงสัยว่ามี malunion ของตัว distal end radius หรือว่ามี โอ เอ change ของตัว wrist joint อะไรประมาณนี้นะครับนักศึกษา ซึ่งจริงๆตัวที่จะช่วยการยืนยันหรือว่าอาจจะมีประโยชน์เรื่องของการบอก severity ของตัว carpal tunnel syndrome ที่เราชอบส่งกันก็คือ electrodiagnostic study นะครับของตัว อี เอ็ม จี พวกนี้อาจจะ report มาเรื่องของ mild severity moderate severity รวมไปถึง severe severity นะครับของตัว carpal tunnel syndrome ครับผม เรามาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการ treatment ในภาวะ carpal tunnel syndrome โดยภาวะปกติเราจะแบ่งการรักษาออกเป็นหลักๆได้ สอง แบบ นั่นก็คือ หนึ่ง การรักษาแบบอนุรักษ์นิยม หรือการรักษาโดยไม่ผ่าตัด อันที่ สอง ก็คือการรักษาแบบการผ่าตัด นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ conservative treatment หรือ non surgical treatment ใน ภาวะนี้เราจะแบ่งออกเป็นเรื่องของการรักษาโดยการใช้ยา แล้วก็การรักษาโดยการไม่ใช้ยานะครับ เรามาดูประเด็นแรกก่อน เรื่องการรักษาโดยการใช้ยา การใช้ยาในปัจจุบันมีการกล่าวถึงนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เอ็น เซด สอง Oral Steroid สาม กลุ่ม gabapentin สี่ก็คือเป็น steroid injection นะครับ เริ่มมาแรกก่อนเรื่องของ เอ็น เซด นะครับ เอ็น เซด เนี่ยจริงๆแล้วตัว study มีคนทำการศึกษาว่าให้กับไม่ให้เนี่ยเรื่องของลด pain เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันนะครับ Evidence ปัจจุบันเนี่ยจึงบอกได้ว่าตัว เอ็น เซด เนี่ยอาจจะไม่ได้มี role ในการรักษาภาวะ carpal tunnel syndrome ในภาวะกลับกันตัวที่สองเนี่ยตัว oral steroid พบว่าตัว short course oral steroid เนี่ยมีการมี evidence support นะครับว่าช่วยลดเรื่องของ pain score ในคนไข้ที่มีเรื่องของ carpal tunnel syndrome ได้ แต่อย่างไรก็ตามการให้ oral prednisolone เนี่ยหรือ oral steroid นั้นจะเป็นการรักษาใน short term เท่านั้น ส่วนตัวที่ สาม ตัว gabapentin นะครับ ตรงนี้มักจะมีคำถามว่ามันช่วยได้จริงหรือเปล่า เพราะเนื่องจากว่าผู้ป่วย carpal tunnel syndrome ส่วนใหญ่จะมีภาวะ neuropathic pain ตัว GABA ก็น่าจะมาช่วยลด pain ได้ แแต่อย่างไรก็ตามมีหลาย ๆ study พูดมาแล้วนะครับว่าการให้ gabapentin นั้นไม่ได้ช่วยในการรักษาภาวะ Carpal Tunnel Syndrome นะครับ โดยส่วนใหญ่จะแนะนำให้เรื่องรักษาเป็นตัวของ Short Course Oral Medication ก่อน หากไม่ดีขึ้นก็จะเป็น role ของการเรื่องของการฉีด intra steroid injection นะครับ เข้าไป บริเวณช่อง Carpal Tunnel Syndrome แต่อย่างไรก็ตามการฉีดไม่ควรจะฉีดเกิน สาม ครั้ง เนื่องจากมีภาวะ complication จากการฉีดยากลุ่มสเตียรอยด์ได้ อย่างเช่นเพิ่ม rate ของ infection ที่เพิ่มมากขึ้น หรือว่า rate ของ tendon rupture ได้นะครับ ต่อมาเป็นการรักษาอนุรักษ์นิยมแบบไม่ใช้ยาที่แนะนำเลยนะครับ ที่สามารถทำได้ง่ายก็คือเป็นการ advise คนไข้ต้องเป็น lifestyle modification ให้เขาหลีกเลี่ยงลักษณะงานที่ต้องเป็น shaking hand หรือว่าการ repetitive movement ของตัว hand บ่อยๆนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่คนไข้อาจจะปฏิบัติตัวตามได้ได้ตามคำแนะนำเราเนี่ยค่อนข้างยาก เนื่องจากว่าเป็นอาชีพของเขา สิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือการสั่งตัวของ wrist splint หรือ wrist support พวกนี้จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยใส่ล็อกเวลาทำงานหรือใส่ทุกคืนก่อนนอนนะครับ ก็จะ keep ในท่า wrist neutral ก็จะลดช่องความดัน ก็จะลดความดันในช่องข้อมือของตัวข้อมือได้ดี ก็จะทำให้อาการคนไข้เนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ โดยส่วนใหญ่จะแนะนำให้ใส่ประมาณ หก สัปดาห์นะครับผม ก็จะช่วยสามารถลดอาการปวดแล้วก็อาการชาของคนไข้ได้ ส่วนภาวะอื่นๆ หรือแนวทางเลือกการรักษาอื่นเนี่ยตัว evidence อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมาก อย่างเช่นพวกฝังเข็ม พวก ultrasound shock wave นะครับ อาจจะต้องรอ further study ถัดๆไป สำหรับการรักษาแบบ surgical treatment หรือการผ่าตัดนะครับ ข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดนะครับ หนึ่ง Fail conservative treatment ส่วนใหญ่ถ้าเราไปดูตาม journal หรือว่าตาม standard textbook อาจจะมีตัวเลขที่ vary กัน แต่โดย typical นั้นจะตัดกันที่ประมาณ หก เดือนนะครับ อันที่ สอง ก็คือคนไข้ที่มาถึงเป็นเรื่องของ severe state หรือว่าเป็น stage สุดท้ายที่มีภาวะอ่อนแรง รวมไปถึงเรื่องของ thenar atrophy กลุ่มนี้จะแนะนำให้เลือกการรักษาแบบการผ่าตัดนะครับสำหรับการผ่าตัดก็คือเป็นการผ่าตัดไปเอาตัวของ flexor retinaculum ออกนะครับ ที่กดทับเส้นประสาทดังแผนภาพที่โชว์นะครับ สำหรับการตรวจร่างกายในเรื่องของ motor power นะครับ แนะนำให้ตรวจเรื่องของ thumb abduction นะครับ จะลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตามคลิปดูว่าเขาตรวจยังไงกันนะครับ การตรวจแรงของกล้ามเนื้อโคนนิ้วโป้ง Thenar muscle ปกติ Thenar muscle มีทั้งหมด สาม มัด แต่มัดที่อยู่ตื้นและตรวจได้ง่ายที่สุดคือ Abductor pollicis brevis หรือ เอ พี บี โดยการให้ผู้ป่วยกางนิ้วโป้งออกจากฝ่ามือแบบ Palmar Abduction โดยวางหลังมือราบติดโต๊ะ แล้วกางนิ้วโป้งชี้เพดาน หลังจากนั้นบอกให้ผู้ป่วยออกแรงเกร็งไว้ จากนั้นผู้ตรวจกดนิ้วโป้งของผู้ป่วยให้แนบลงกับพื้นโต๊ะ หากผู้ป่วยที่ไม่มีภาวะ Motor Weakness จะยังสามารถเกร็งสู้กับแรงผู้ตรวจได้ โอเคนะครับ ชั่วโมงนี้หวังว่าน้องๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของ Carpal Tunnel Syndrome นะครับ หากใครไม่เข้าใจหรือว่ามีคำถามนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ทาง Facebook ที่สิทธิพงศ์สุวรรณพิสิทธิ์ และทาง ไอ จี นะครับ ก็คืออ่านเมดเดฟนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ